สงสาร จิตใจแห้งแล้ง แล้วก็อยากให้เขาเดือดร้อนด้วย เป็นลักษณะเบียดเบียนอะ ความคิดเบียดเบียนแบบ เอ่อ อยากให้เขาพังพินาศอะไรลักษณะนั้น ก็คือตรงข้ามกับกรุณาค่ะ แต่ทีนี้พอไปทางวาจาเสร็จไปพูดเนี่ย จะถูกโยนไปทางนู่นเลยวจีกรรมค่ะ เป็นวจีทุจริตสี่อย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นวจีกรรม ส่วนวิหิงสาเนี่ย โดยมากเท่าที่หนูเข้าใจนะ มันเป็นมโนกรรมนะพี่ มันเป็นมโนกรรม เพราะว่าท่าน ท่านจัดอยู่ในอกุศลวิตกไง คำว่าวิตกก็คือความคิด อกุศลวิตก เอ่อ ท่านจะแบ่งออกเป็นสามอย่างใหญ่ๆ ก็คือ กามวิตก พยาปาทวิตก แล้วก็วิหิงสาวิตก ซึ่งจะเทไปทางโทสะทั้ง ทั้งสองวิตกเลยใช่ไหมคะ คือพยาปาทวิตกกับวิหิงสาวิตก มันเกิดในจิตของมนุษย์บ่อยมาก โดยเฉพาะคำว่าการสาปแช่ง ซึ่งถ้าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังพระธรรมส่วนนี้ เรานึกว่าเอาส่วนตัวหนูก็แล้วกันเนาะ ก็นึกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ไอ้การสาปแช่งอ่ะ คือหมายถึงตอนเด็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ยินด้วยนะคะ คนอื่นก็พูด เขาก็สาปแช่งคนนั้นคนนี้ โดยเฉพาะสาปแช่งคนที่สังคมหรือประนามอ่ะ สังคมประนามว่า เฮ้ย คนนี้ไม่ดีนะ คือแบบโหทำผิด คือเขา เขาทำผิดทำบาปเยอะเลยเนี่ย คนส่วนใหญ่เสียหายอะไรอย่างเงี้ย ก็พากันสาปแช่งแบบนี้ ทำกันเยอะแยะไปหมดเลย แต่พอมาฟังพระธรรมว่า โอ้โห อันนี้มันเป็นวิหิงสาวิตกนะ โอ้ ความคิดของเราพาเราไปนรกนะเนี่ย เลิกคิดเลยค่ะ เลิกคิดแล้วก็ไม่คุย ไม่ ไม่ ไม่คบกับคนที่ชอบสาปแช่งอะไรแบบไม่สน ไม่เอา ไม่เอาด้วย เพราะว่ามันไปเจอ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ผลของการที่เราไปเห็นดีด้วยอ่ะ เห็นดีด้วยกับคนที่แบบ เอ่อ คิดอกุศลแบบเนี้ย บางทีเราก็ต้องไปรับกรรมร่วมกับเขาด้วย คือพระธรรมเนี่ยมีความละเอียดหลายระดับมาก เราไม่ได้ลงมือเองนะคะ แต่ยินดีพอใจอ่ะ เราก็ต้องโดนหางหางกรรมเข้าไปอ่ะ วันใดก็วันหนึ่งอ่ะ ตาหูจมูกลิ้นกายเราจะต้องรับ รับอกุศลวิบากนั้น หรือบางทีถ้าหนักๆก็น่าค่ะ
อาจารย์
ปฏิสนธิไปด้วยเลยค่ะ
อาจารย์สมบัติจะบอกเลยว่าไปขอแบ่งบาปเข้ามาทำไม <chuckles> นั่นแหละ <chuckles> เขาไปสาปแช่งอะไรเขาด้วยนะเขาไม่ดีอยู่แล้วเขาก็แย่อยู่แล้วเราก็ยังไปช่วยร่วมด้วยเนี่ยไปแบ่งบาปเข้ามา <chuckles>
ใช่พระอาจารย์มี
ท่านใช้คำ ผม
มีอัจฉริยะในการที่แสดงธรรมโดยเป็น
ผมขำมาก
เป็นคำพูดแบบเราๆอะค่ะ แต่คนฟังเนี่ยสามารถสติปัญญาเกิดได้
อืม
อันนี้เป็นความอัศจรรย์ที่ค่ะ
ใช่
ได้รับประโยชน์กันทุกท่านจริงค่ะ
ได้มาเทินข้อต่อไป
ครับ ก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ การบรรเทา อาสวะนี้นะครับ คือมี พูดถึง พระบาลีนะครับ พูดถึงวิตกสาม และต่อมาก็ ใช้พยัญชนะว่า บรรเทาธรรมที่เป็นบาปอกุศลที่มาเกิดขึ้นแล้วนะครับ พระบาลีที่ ผมได้นำเสนอไป ในตอนต้นนะครับ ในอรรถกถาท่านก็พูดถึง ธรรมะ ที่เป็นบาปอกุศล ครับ ท่านก็แก้ว่า เป็น วิตกอื่นนะครับ ท่านใช้คำว่ามหาวิตกเลยนะครับ บทว่าธัมเมได้แก่ กามวิตกเป็นต้นเหล่านั้น นั่นเองอีกอย่างหนึ่ง ได้แก่มหาวิตกเก้า แม้ทั้งหมด บรรดามหาวิตกเก้าเหล่านั้น สามอย่างได้กล่าวแล้วก็คือกามวิตกพยาปาทะและวิหิงสา วิตกที่เหลืออีกหกเหล่านี้ได้แก่วิตกถึงญาติ วิตกถึงชนบท วิตกถึงเทวดา วิตกที่ประกอบด้วยความเป็นผู้เอ็นดู ต่อผู้อื่น วิตกที่ปฏิสังยุตด้วยลาภสักการะและเกียรติยศ และวิตกที่ปฏิสังยุต ด้วยสิ่งอื่น ใช้คำว่ามหาวิตกเลยนะครับ คือ อันนี้ก็ให้ให้ทราบก่อนนะครับว่าเป็นการคิดด้วยอกุศลนั่นเองนะครับ แม้ว่าจะคิดถึงญาติ คิดถึงชนบท คิดถึงเทวดา หรือแม้แต่จะ คิดแบบเอ็นดูผู้อื่นด้วยด้วยลักษณะของ อกุศลนะครับ แล้วก็วิตกที่ปฏิสังยุตด้วยลาภสักการะเกียรติยศ พวกนี้ มัน อรรถกถาท่านท่านก็ขยายความเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของธรรมที่เป็นบาปอกุศลเนี่ยนะครับ ก็รวม ความคิดที่เป็น อกุศลทั้งหมดนะครับ ก็เป็น เป็นสิ่งที่มีโทษ ซึ่งอย่างที่ที่ทราบนะครับ ว่าอกุศลทั้งหลายเวลาเกิดขึ้นเนี่ยเป็น เป็นเหมือน ศัตรูภายในข้าศึกภายใน อมิตรภายในนะครับ ซึ่งอยู่ภายในที่จะมีแต่ทุกข์โทษนะครับ เวลาเกิดขึ้น มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ทั้งเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น อย่างกามวิตกนี่นะครับ ที่เปรียบไปกับโลภะก็ยังยังเบียดเบียนคนอื่นได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ที่เป็นข่าวอะไรที่เราเห็นว่าบางคน ไป อย่างเรื่องเบียด เบียดเบียนคุกคามทางเพศอะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้ก็เนื่องกับ กามวิตกเหมือนกันนะครับ อันนั้นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราพูดถึงอกุศลวิตกที่หยาบๆก็สามประเภทนี้ แต่ แม้วิตกเรื่องอื่น ที่ ที่นอกเหนือจากสามประเภทนี้นะครับ ก็ เป็น เป็นวิตกที่เป็นบาปเป็นอกุศล ที่ ท่านใช้คำว่าเพราะเป็นความ เพราะความเป็นกรรมที่กระทำด้วยความไม่ฉลาดนะครับ คือ คิดโดยไม่แยบคาย คิดโดยอกุศล ซึ่ง ก็ เป็นสิ่งที่มีโทษนะครับ ถ้าสะสมมากขึ้นมากขึ้นก็มีกำลังจน ทำอกุศลกรรมที่เป็นกรรมบทก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของ อวิอกุศลวิตกทั้งทั้งเก้าอย่างนี้นะครับ ก็ ก็ต้องให้เห็นโทษด้วยเช่นกัน ต้องบรรเทาต้องละ ด้วยวิธีการตามความเหมาะสมนะครับ แต่ถ้าโดยทั่วไปถ้าถ้าเกิดอกุศลวิตกขึ้น ถ้าหากว่ามีกัลยาณมิตรนะครับ ก็ต้องเข้าหากัลยาณมิตร ให้ท่านแนะนำ ใน การแก้ไข นะครับ สำหรับบางท่านที่ มีการ เรียกว่ามีสุตตะไม่พอหรือบางครั้งเนี่ยต่อให้มีสุตตะแต่ถ้าเกิด อกุศลวิตกเกิดขึ้นนะครับ มัน ประมาณว่าไม่สามารถที่จะ เอาตัวรอดได้ด้วยลำพังนะครับ บางทีต้องอาศัยคนอื่นบางครั้งเนี่ย ต้องไปประกาศให้เพื่อนถึงพระภิกษุนะครับ ต้องบอก ให้เพื่อนพรหมจรรย์ได้รู้ด้วยว่าเป็น เป็นความคิดที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นให้ให้ท่านได้ช่วย นะครับ มันเหมือนผงเข้าตานะครับ บางครั้งเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะแก้ ด้วยตัวเองนะครับ ก็ต้องอาศัยคนอื่น เพราะฉะนั้นในเรื่องของ อกุศลธรรมทั้งหลายนะครับ หลายๆพระสูตรเนี่ย พระผู้มีพระภาคก็ได้แสดงถึงว่า ต้องต้องละต้องบรรเทาต้อง ต้อง ข่มหรือต้องให้หมดไปนะครับ ไม่ใช่ว่า จะ ยินดีพอใจในวิตกนั้นนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเรื่องของ กามวิตก ดูเหมือนไม่มีโทษนะครับ คิดถึงรูป สวยๆ เสียง เพราะกลิ่นหอมๆรสอร่อยโผฏฐัพพะที่ดีพวกนี้กามคุณห้าซึ่งก็ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับคฤหัสถ์ทั้งหลายคิดถึงอาหารร้านนู้นอร่อยตอนที่หิวๆนี่นะครับก็คิดถึงอาหารแต่นั่นคือเป็นกามวิตกนะครับซึ่งมีโทษถ้ามีกำลังมากขึ้นก็ ก็ ทำบาปทำอกุศลได้ ซึ่งอย่างที่ว่านะครับ อกุศลนี่มันเป็น เป็นเป็นข้าศึกเลยนะครับเป็นข้าศึกที่อยู่ภายในใจของเรา เป็น ศัตรู เป็นอามิตร ซึ่ง เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยไม่เคยนำประโยชน์มาให้เลยนะครับ ชื่อว่าข้าศึกก็ดีศัตรูก็ดีอามิตรก็ดีนะ จะนำมาซึ่งทุกโทษนานาประการเพราะฉะนั้น ถ้า ไป ยินดีพอใจหรือ ไม่เห็นโทษนะครับนั่นก็จะจะยิ่งหนักเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อความเพิ่มเติมในอรรถกถาที่เพิ่มเติมนอกจาก วิตกทั้งสามนั้นนะครับ
ทีนี้กามกามวิตก ในในรูปเนี่ยหมายความเอ่อก็คือพวกสุภานิมิตเนี่ยทำให้เกิด กามราคะกามตัณหาอะไรเนี่ยก็แก้โดยการไป ไปเรียน อสุภานิมิต ไปพิจารณาอสุภานิมิต เออ อสุภะเนี่ยมันมันรวมความ แค่ไหน เสียงเพลงเนี่ยเป็นสุภะไหมนับเป็นสุภานิมิตไหม อาจารย์มาเชิญหรือคุณหมอ
ไม่เป็นค่ะ คือสุภาสุภา
นั่นสิ
สุภานิมิตเนี่ย เอ่อ เป็น เป็นนิมิตของโลภะ เป็นนิมิตของโลภะของอกุศล ฝ่ายโลภะ
อืม
ท่านจะใช้คำแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสม
ตรงรูปใช่ไหม
อ่า ถ้าสมมุติไป เอ่อ เสียง เสียงก็เป็น เป็นรูปขันธ์เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่ากรรมฐานที่จะมาดับ
อืม
ดับความติดในเสียงเพลง หรือว่า อ่า ฟังเพลงเอก
อืม
รายการเพลงเอกนะคะ โอ้โฮ เอาเพลงเก่าๆมาร้องถูกใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ย วิธีการจะดับ
อืมเราคุณ
เอ่อ อกุศลตัวเนี้ยสำหรับหนูนะ หนูคิดว่าต้องเจริญมรณานุสติ สมมุติเพลิดเพลินยินดีพอใจในเสียง เสียงเพลงอะ เอาง่ายๆ ทุกคนก็ต้องมีเพลงที่ชอบอยู่แล้ว เกิดมาเนี่ยประทับใจ ก็อยากฟังอีก แบบนี้นะคะ ต้องเจริญมรณานุสติค่ะ เอาอสุภะอะไรมาเจริญไม่ได้เลย
อืม เออคุณหมอว่ามรณังอืม
แต่ถ้าจะ ใช่ แต่ถ้าจะเอาโสตินทรีย์ของเราเนี่ย มาเจริญอสุภะได้ ได้ ก็คือ เป็น เกิดจากกรรมใช่ไหมคะ เป็น เป็นรูปที่เกิดจากกรรม ก็คือ โสตประสาทรูป แล้วก็คือ เอ่อ อาศัยมหาภูตรูปทั้งสี่ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม เอ๊ะ แล้วจะเป็น ถ้า เออถ้าเป็นลักษณะว่าอสุภะก็คือเป็นที่ตั้งของอาสวะอะค่ะ
อืม
จะเป็นอสุภะ อันนี้เป็น เป็น เป็นคำพูดว่าอสุภะแบบอีก อีกแบบหนึ่งนะคะ ว่าธรรมเหล่าใดที่เป็นที่ตั้งของอาสวะกิเลสอะ ธรรมเหล่านั้นเป็นอสุภะ คือไม่งาม เพราะว่ายังเป็นที่ตั้งของกิเลสได้ อันนี้รวมโลกียธรรมทั้งหมดค่ะ ถ้าเป็นอสุภะลักษณะนี้ได้ค่ะพี่ค่ะ
สุภะอืม อืม เอาไหมผมก็เลยนึกถึงว่ามีพระสูตรไหนเรื่องเสียงเพลงอะไรบ้างไหมที่จะทรงทรงแสดงไว้ไหมไอ้เรื่องเพราะว่าบางทีเพลงเนี่ยนะ มันมันติดอยู่ในใจเลยหมายความว่าไม่มีใครร้องร้องร้องในใจอ่ะ อ่าบางทีมันก็นึกเออมันก็เออมันก็ร้องในใจมันก็นึกถึงท่อนเพลงอะไรไปเออมันก็
<chuckles> ก็บอก มันเป็นอารัมมณาธิ
ก็ยากเหมือนกันนะ
ปัจจัยมันเป็นอารัมมณาธิปติปัจจัยของเราที่เราประทับใจในอดีต
อืม
แล้วเราไม่ได้ทำการเจริญวิปัสสนา ไม่ได้ทำปริญญาในสิ่งเหล่านั้น มันเลยยังไม่ได้ดับค่ะ แต่ถ้าลองเอามาทำปริญญาสามสิ กิเลสเราในส่วนนั้นมันจะลดลง เพราะฉะนั้นพระอาจารย์สมบัติท่านถึงจะบอกว่า พูดบ่อยๆว่า ติดอะไรเรื่องอะไรมาก ไม่ว่าจะติดแบบรัก หรือโลภ หรือโกรธ หรือหลงเนี่ย ก็เอาสิ่งนั้นมาทำปริญญาสามก่อน คือบางทีก็คนก็จะงงว่า เอ้ย ให้ ให้ทำปริญญาสามใน ในอะไรอ่ะ ก็เอาเรื่องที่เราติดอกติดใจอ่ะ เอามาจัดการก่อนเลย มาชำแรกกิเลสตรงนั้นก่อนเลย ฉันทราคะที่ผูกพันเอาไว้ แต่ถ้าไม่มีค่อยเอาอารมณ์กลางๆ หรือว่าฟังพระธรรมไปแล้วก็ระลึกตามพระอาจารย์ไปอย่างนี้ค่ะ ติดในเสียงเพลงก็ต้องเอาเสียงเพลงมาทำปริญญา
มันมีพระสูตรที่พูดถึงเรื่องการร้องเพลง เหมือนการร้องไห้ในวินัยของพระอริยะใช่ไหม ครับ คือถ้าจะดูเนื้อหาของเพลงส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของพร่ำเพ้อรำพัน หรืออาจจะส่วนใหญ่นะครับ โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งก็จะเพ้อหาอีกคนนึงตัดพ้อต่อว่าหรือเพ้อประมาณนั้นนะ แม้ลูกกรุงก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนหาอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งมันเหมือน เหมือนร้องไห้เหมือนปริเทวาวนาการเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมัน มัน ถ้าเพลินไปกับพวกนี้มันโดยเฉพาะ คนร้องที่เป็น เป็นเพศตรงข้ามด้วยนะครับ อันนี้ก็ยิ่งติดใน ใน ในเพศอีกต่างหากนะครับ ไม่ใช่แค่เสียงเพลงหรือ เสียงไอ้เนื้อเพลงเท่านั้นนะครับ ก็ยังติดไปถึงเสียงผู้ร้องด้วย ซึ่งโดยมากนะครับ อย่าง เพศที่เป็นเพศตรงข้าม มันก็เนื่องใช่ไหมครับไม่ใช่แค่เรื่องของสีเท่านั้น ไม่ใช่แค่รูปอารมณ์นั่นก็ยังมี เสียงที่ไพเราะ กลิ่นที่หอม มือรสอาหารนั่นนะครับรสอาหาร หรือโผฏฐัพพะ ซึ่ง มัน มันเนื่องกันทั้งทั้งกามคุณทั้งห้านี้ครับถ้าเป็น เป็นเพศที่ตรงข้ามกันเนี่ยมันก็จะชัดเจนว่ามันติดข้องไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าคิดถึง พวกนี้นะครับยินดีพวกนี้อันนั้นก็เป็นลักษณะของ กรรม กามราคะ ทั้งหมดเลยนะครับ
อาจารย์เผชิญคะนี้เขาไม่ได้ว่าเพศตรงข้ามนะคะเพศเดียวกันเขาก็เขาก็กามราคะ
ซึ่งมัน <laughs> ใช่มันวิปริตไปกันใหญ่
จะ บอกว่าของเพศตรงข้ามในตอนนี้ ต้องไม่ได้แล้วหนูว่านะ ต้องเอาตัวกิเลสจับเลย
เอาอืม เอาโดยรวมโดยรวมแบบแบบภาวะปกติของ สามัญชนทั่วไป
โอ้โห ตอนนี้เยอะเยอะนะคะอาจารย์ทุกชาติทุกภาษามีหมดนะคะเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> เขาถึงขั้น ถึงขั้นแบบสร้างบ้านอยู่กันแล้วเด็กรุ่นใหม่ ค่ะมีทั้งสองคือทั้งฝ่ายหญิงหญิงชายชายอะไรอย่างนี้เลยค่ะ อ่ะทีนี้
ผม
เรียนปรึกษา
ผมก็สรุปให้ว่า
เรื่องพรุ่งนี้อะค่ะดีคะพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาเรื่องเดี๋ยวเอาเรื่องอาสวะนี่ก่อนผมเลยเนี่ยสรุปว่า เอ่อข้อเนี้ย อาสวะที่ได้ด้วยการ อืมโดยการบรรเทาเนี่ย มันก็ ไม่ มันก็ต้องสมถะหรือวิปัสสนานั่นแหละ นี่คือไม่รู้จะไปบรรเทาได้ยังไงไงอย่างตัวอย่างที่ผมเสียงเพลงที่ผมบอก มันเข้าไปอยู่ในใจแล้วแล้วบางทีก็ไม่ใช่เสียงคนด้วยมันเป็นเสียงบรรเลงนะ เสียงเครื่องดนตรีอย่างเงี้ย ไม่ได้ติดในเพศอะไรเลยติดใน เสียง แล้วอย่างที่ผมเคยเล่าที่ผมบอกว่าพระภิกษุบอก ฟังเพลงบรรเลงไม่เป็นไร ไม่ใช่เสียงคนร้องไม่เข้าข้อผมต้องไปแก้แล้วบอกทั้งนั้นแหละ อืมจะเครื่องดนตรีหรือเสียงคนมันก็
อืม
ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เออ อ่ะสรุปว่าเนี่ย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่มีมีนักร้องเอ่อท่านหนึ่งนะคะ เอาเอากรรมฐานอ่ะอสุภกรรมฐานมาร้องแล้วก็มีภาพประกอบว่าเออตัวเองเคยเป็นสาวแล้วก็เริ่มแก่เริ่มเหี่ยวเริ่มแล้วตายลงไปนอนในโลงอันนี้เป็นลักษณะเอาธรรมะมา เอ่อเอาเอาเพลงมาอธิบายธรรมะอันนี้ถือว่าฟังได้นะคะ หนูเคยฟังฟังแล้วก็แบบเออ เขาทำได้ดีอ่ะคือมีทั้งภาพทั้งเสียงประกอบหนูว่าช่วยช่วยช่วยชีวิตคนได้เหมือนกันนะคะกรณีคนที่ เอ่อยังยังติดในเพลงอยู่บ้างหรือว่าชอบนักร้องคนนี้แล้วเขามาถ่ายทอดธรรมะออกมา น่าทุกคนคงเคยคงเคยได้ยินแล้วมั้งคะ
อืม
เขาทำได้ดีทีเดียวค่ะ
อ่ะโอเค อ่ะคุณหมอปรึกษาไป แต่ผมว่านะ
ปรึกษา
อ่ะ
เอาไงดีคะวันพระอาจารย์จะสอบ
นะไม่ไม่อะ ผมว่านะ ก็ เราก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เออเพราะว่า ก็ไม่ได้ไปกันทั้งหมดใช่ไหมคุณไม่ได้ไปห้องนั้นทั้งหมดคุณจะปิดห้องนี้วันพระอะไรมันก็แปลกอะ ก็เหมือนเดิมอะแล้วใครจะไปห้องโน้นก็ไปเออแต่ผมไปแล้วแต่ผมก็กลับมา
ไปหลายคน ไปหลายคน
อืมผมไปแล้วผมก็กลับมา
โอเคอ่ะ
เออมันจะแปลกนะที่อื่นไปปิดอืมอืม
อาจารย์เชิญคิดว่าไงคะ
คือถ้า มันถ้าไปฟังต่อเนื่องมันก็ ดีเหมือนกันเนาะไม่งั้นมันมันจะขาดช่วงไปไหมครับพี่ภาคิน
ไม่ใช่ คุณไม่ได้ไปทุก คนไงเออใช่ไหมไม่ใช่ยกไปกันทั้งหมด
เอาก็ปรึกษากันไงครับถ้าเกิดเอาเราก็ถ้าปรึกษาถ้าส่วนใหญ่ไปก็ก็ควรควรที่จะ
ไม่ได้พัก
พักปิดพักวันหนึ่ง
หนักมากขึ้น
ก็ก็มัน ไม่ได้พักแล้ว
เรียนหนัก ขึ้น
อ่าดึกเลย
ห้องเรียนหนัก ค่ะ
ไม่รู้นะเออแล้วแต่แต่ผมว่าก็อยู่ห้องนี้แหละไปก็เปิดไปตามปกตินั่นแหละ ใครจะไปฟังห้องนั้นก็ไปอืมแล้วแต่ อืม
อ่าพี่น้อยว่าไงคะพี่น้อยเดี๋ยวลองฟังเสียงส่วนใหญ่สิ เพราะว่าทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้ค่ะ
ตามคุณหมออะค่ะ
แน่ ถ้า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 เป็นใจหนูนะคะพี่ภาคิน หนูก็อยากฟังพระอาจารย์สันตินะเพราะว่าท่านเข้มข้น่
ใช
ท่านเข้มข้นดีแล้วท่านแบบเป๊ะดีแบบ เออเติมตรงจุดที่เราขาดอ่ะ
อืม
ก็ก็ไปรับจากท่านเพราะว่าท่านท่านรู้เยอะกว่าแล้วก็ถามว่าเราก็เจริญกุศลไหมเราก็เจริญกุศลนะคะ เราเป็นการให้เกียรติธรรมะด้วย ให้เกียรติธรรมะด้วยว่าพระอาจารย์กำลังแสดงอ่ะเราก็ ตั้งใจฟัง แล้วท่านไม่ได้แสดงธรรมบ่อยท่านแค่วันพระกับวันอาทิตย์ซึ่งหนูถือว่า กำลังดีเลย กำลังดีเลยก็คือเราจะได้รับ อะไรหลายๆอารมณ์ไงคะ อย่างเรามาสนทนาธรรมอันนี้เป็นการแบบเราเราพูดกันเราออกความเห็น ฝึกดึงความจำออกมาถ่ายทอดแบ่งปัน แต่ถ้าเป็นลักษณะไปกับของพระอาจารย์เนี่ยก็คือเรารับเต็มๆโดยโดยเป็นหลักเลยอะค่ะ
ก็แง่น ผมก็ได้ทั้งนั้นแหละเพราะผมฟังทั้งสองอาจารย์แล้วอาจารย์สมบัติและอาจารย์สันติเนี่ยก็มาเป็นสิบปีแล้ว โอเค ก็ดีอ่ะเพราะของท่านอาจารย์แน่นพูดอ่าพูดจริงว่าของท่านจะแน่นจะแน่น วงทำอะไรท่านจะนั่นก็ไปไหมทุกคนในนี้ก็ถ้าใครใครยังไม่สมัครก็สมัครเข้าไปเลยเราไปฟังท่านดูแล้วกัน
ใช่ค่ะ สมัครหลายคนแล้วหลายคนแล้วเอองั้นก็สรุปว่าขออนุญาตเป็นว่า เอ่อพรุ่งนี้นะคะเป็นวันวันพระทุกวันพระเนี่ยเราจะไปเรียนกับพระอาจารย์สันติกันส่วนวันอาทิตย์ท่านหลบอยู่แล้วเราไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ เอ่อเอาตามนี้นะคะพรุ่งนี้ไลน์ห้องนี้ก็คืองดนะคะไปไปฟังห้องห้องนู้นนะคะท่านใดยังไม่ได้แอด แอดมาให้ให้เอ่อ ดึงเข้ากลุ่มนู้นก็เรียนเชิญส่ง ไอ ดี ไลน์หลังไมค์มาได้นะคะ ค่ะ
เอ๊ะคุณหมอเออ
ค่ะ
คุณหมอทำคุณหมอทำลิงก์ทำลิงก์ผมไม่เข้าใจผมเรียกไม่ถูกทำลิงก์ไว้หน้าของ ของเพจเราเนี่ยแล้วให้จิ้มเข้าไปเลยได้ไหมมันมันต้องต้องไปแอด้เป็น
ได
เออทำอย่างนั้นแหละ
ได้ วันนั้นวันอาทิตย์ที่หนูทำอ่ะก็ก็จะมีบางท่านได้เข้าไปคนที่แบบไม่ได้แอดหลังไมค์มาก็ได้ค่ะ
เออไม่ต้องยุ่งยากไงเอาเอาลิงก์เข้ามาอยู่ใน ในหน้าของไตรสิกขานี่เลยเนี่ยไลน์เราเนี่ย
แชร์มา แชร์
แล้วใครมาถึงอยากจะก็จิ้มเข้าไปเลย
แชร์กับ
เอออย่างนั้นได้ใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกับไลน์อะไรให้มันยุ่งยาก
อ๋อ
เออเชิญเข้าเชิญออกอะไรอืม
ได้ค่ะ ใช่ใช่เดี๋ยวหนูหนูชวนแอดเฉพาะทาง
คุณหมอ
Facebook แล้วกันใช่
เออ คุณหมอก็เออ เขียนไว้ที่ไลน์เนี่ยว่า วันเนี้ย ขอเชิญร่วมสนทนาธรรมที่ ที่ลิงก์ที่จะให้นี่ แล้วก็มีกฎเกณฑ์อะไรก็คุณหมอก็โพสต์ลงมาด้วยแล้วกัน เอออาจารย์เขาจะต้องมีกฎเกณฑ์อะไรของเขาก็ก็แล้วแต่
ได้ค่ะ
เอออย่างนั้นแล้วกันชี้แจงไปอ่ะโอเค
ค่ะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวก่อนจบรายการนะคะหนูขอเฉลยคำถามที่เราเคยถามกันในห้องนี้นะคะว่า เอ่อกุกุจจะ กุกุจจะดับได้ด้วยมรรคไหนนะคะพระอาจารย์ตอบมาว่าเป็นอนาคามีมรรคก็คือตรงกับที่อาจารย์ประเชิญเข้าใจอะนะคะว่า เป็นเพราะว่า กุกุจจะเนี่ยเกิดกับโทสะมูลจิต ส่วนพระอนาคามีท่านดับโทสะมูลจิตได้เพราะฉะนั้นกุกุจจะก็เลยไม่เกิดอีกเลยก็เป็นสมุจเฉทประหาร ส่วนพระโสดาบันเนี่ย พระโสดาบันเอ่อพระอาจารย์ก็อธิบายตัวอย่างของ ท่านหมอชีวกว่า โปะทำแผลใช้ยาแรงนะคะปิดแผลให้พระผู้มีพระภาคที่พระเทวทัตกิ้งหินมาสะเก็ดหินทำให้ห่อพระโลหิต แล้วยาแรงนะคะแล้วท่าน หมอชีวกที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยท่านเข้าไปในเมืองก็ไปรักษาอีกที่หนึ่งแล้วปรากฏว่ารักษานาน เวลาขณะเดินทางกลับมาเนี่ยก็เกิดเอ่อกุกุจจะเกิดขึ้นว่าเอ้ยไม่ได้แกะห่อผ้าห่อยาที่แรงเนี่ยพระผู้มีพระภาคจะเจ็บปวดขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เดือดร้อนใจนะคะ แล้วก็พระผู้มีพระภาคก็ ก็ทรงทราบโดยพยานก็เลยให้ท่านพระอานนท์แกะแล้วพอหมอชีวกกลับมาก็ ก็เห็นว่าเออพระผู้มีพระภาคไม่ได้ทุกข์ทรมานจากยาที่ท่านเออไม่ได้มาแกะตามเวลานะคะอันนี้ก็พระอาจารย์ก็อธิบายก็ทำให้เข้าใจได้ว่าโอเคพระไตรปิฎกมี มีหลักฐานตรงนี้ว่าพระโสดาบันยังมีกุกุจจะได้นะคะค่ะ ก็วันนี้ก็ขอปิดรายการนะคะขออนุโมทนาทุกท่านค่ะขอเชิญบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาทุกท่านครับ